ค่ะนี่คือหมาหมีเนาะค่ะ หรือว่าขนุน บ้านนี่ลีเอิ้นหมาหมีเด้อค่ะเด้อ นี่จะมาออมนะคะมื้อนี้ ค่ะก่อนที่จะชำแหละ หมากขนุนเนาะค่ะก็ นี่ก็จะใช้น้ำมันพืชทามีดก่อนเนาะค่ะ เพื่อยางสิบ่ได้ติดมีด นี่คือ เทคนิคนะคะ ค่ะ ผลปรากฏว่า มีดที่ทาน้ำมันพืช บ่ได้มียางขนุนติดแม้แต่นิดเดียวเนาะค่ะ นี่คือเทคนิคการ ฟันขนุนเนาะค่ะ อยู่มือ ของลิลลี่กะทาน้ำมันพืชก่อนเนาะค่ะก็บ่ได้มียางขนุนติดแม้แต่นิดเดียวเนาะค่ะ นี่คือเทคนิค ค่ะวันนี้ลิลลี่จะโชว์ฝีมือ แกงอ่อม หมาหมีนะคะ ค่ะหมาหมีเนี่ยคือหมากหมี่หมากขนุนเนาะค่ะภาษาอีสานเอิ่นหมากหมี่ ภาษากลางเขาเรียกว่าขนุนนะคะ นี่จะอันนี้ก็คือ เป็นกุกลิ้นของหมูนะคะ ที่จริง อ่อม ขนุนนี่ ใส่กระดูกหมูนะคะสุดยอด น้ำซุปจากกระดูกหมูนี่สิให้แกงอ่อมนี่ นัวนะคะมีรสชาตินัวลึกๆนะคะ แต่ว่านี่ลิลลี่บ่มีกระดูกหมูนะคะมีแต่ แต่ก็มีกระดูกนิดๆปนมาอยู่เนาะค่ะ ก็ใช้ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะส่วนประกอบของ อ่อมหมากขนุนนี่มีอะไรบ้างนะคะ หลักๆก็คือน้ำยานางนะคะคล้ายๆกันกับแกงหน่อไม้เนาะ คือข้าวเบื่อหอมแดงพริกนะคะที่ตำใส่กันแล้วมีตะไคร้ มีใบมะกรูดนะคะมี ต้นหอมใบหอมมีผักชะอม ที่สำคัญพระเอกของงานนี้คือใบชะพูนะคะ ในการแกงอ่อมหมาหมีนี่ เด็ดๆนี่คือใบชะพูนะคะหรือผัก นางเลิศอีเลิศบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะใส่ ข้าวเบื่อนะคะ ใส่กับน้ำยานางเนาะค่ะ ค่ะก็จะใส่ น้ำยะนางน้ำข้าวเบื่อตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ มีเนื้อหมูนี่ มีหมากขนุนกะ ใส่เข้าด้วยกันนะคะก็คนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ออมไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาร้าน้ำปลาเนาะค่ะ แต่มันคนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพื่อว่าน้ำยะนางก็ จะคงความเขียวอยู่ ตลอดเนาะค่ะเนาะ ข้าวเบื่อ ก็จะบ่ได้ติดก้นหม้อ นี่ก็คือได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ก็จะใส่ ใบชะพูนะคะ ใส่ต้นหอมด้วยใบหอม ใบแมงลัก นิดหนึ่ง ชะอมนิดหนึ่งนะคะ อืมไม่หอมใบชะพูขึ้นมา หุยหุย ถามว่าไผเคยกิน แกงอ่อม หมาหมีนี่สิหูนะคะว่า เด็ดมากเนาะค่ะสุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ นี่นี่ก็จะได้ยกลงแล้วด้วยค่ะนี่ที่นี่ หอมมาก หอมมาก ค่ะก็ออกมาแล้วนะคะ อ่อมหมาหมีของลิงหลีนะคะ หรือว่าอ่อมขนุนนะคะ ค่ะหอมใบชะพูหอมผักชะอม หอมใบแมงลักนะคะ มักใบมะกรูดตะไคร้นะคะที่ ทุกอย่างล้วนเป็นสมุนไพรเนาะค่ะ ค่ะแซ่บมากนะคะ ถ้าไปมาแถวอีสานเนาะค่ะ ถ้าบ้านใดเพิ่นว่า แกงหมาหมีออมหมาหมี ซุปหมาหมีเนี่ยก็ให้ เข้าใจเลยนะคะว่าเป็นหมากขนุนนะคะ อุ้ย แซ่บมากเลิศมากเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ อ่อม หมาหมีเนาะค่ะ ซิมข้าวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ จริงๆนี่บ่อยาก ทำคลิปเมนู กับข้าวปานใดเนาะค่ะเพราะว่า ตัวเองก็จะกินเนาะ กำลัง fit and firm นะ กำลัง ดูแลตัวเองอยู่เนาะค่ะเนาะ กินมื้อละนิด เสียงจักจั่น ค่ะนี่ก็เป็น เมนูบ้านๆเนาะค่ะเป็นอาหารบ้านๆกับข้าว โบราณโบราณเนาะค่ะ คือหมากขนุนนี่ก็หาได้ อยู่ในบ้าน ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นเนาะค่ะ ใบชะพู ใบมะกรูด ตะไคร้เนาะค่ะ เป็นของหาเอา ตามริมรั้ว เป็นกับข้าวพื้นบ้าน ที่หากินยากอยู่คือกันเนาะค่ะเนาะซุมื้อนี้บางหม่อง นี่ก็เป็นขนุนที่ มีในจากออกจากพอดีมันเนาะค่ะ สุดยอดมาก ค่ะสำหรับ พี่น้อง ผู้ติดตามเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆ ก็เข้ามาเบิงแน่เนาะค่ะเนาะ ถึง เจ้าของช่องจากคนผู้ให้ ถ่ายไปหูเลขกอกยาใหญ่กะ มาเบิ่งกับข้าวกับน้ำกันได้เนาะค่ะเนาะ มาดู วิธีทำ กับข้าวแซ่บๆก็ได้นะคะ บางคนอาจสงสัยว่าลิลลี่ทำกับข้าวไทยๆเป็นไหม เป็นนะคะ แกงเขียวหวานพะแนงเนื้อ ลิลลี่ก็ทำเป็นเนาะค่ะแต่ว่า มัน มันชินกับอาหารอีสานแล้วเนาะค่ะ ทำพวกอาหารไทยๆก็ มันกินบ่อันนี้ปานใดเนาะค่ะเนาะ ที่จะชอบอาหารพื้นบ้านมากกว่าเนาะค่ะ การันตีความแซ่บนะคะ อิ่มแล้ว มันจะเสียงไก่เสียงกาเด้อค่ะ ค่ะ เอ่อสำหรับ เพื่อน ที่มั่นใจว่า ลิลลี่ยังบ่ได้ไปติดตามกับฝากคอมเมนต์ไว้ให้ลิลลี่แหน่เด้อค่ะเด้อ นี่จากแคปหน้าจอไว้แต่เวลาไปค้นหานี่ ไม่มีนะคะ ก็หลายคนนะคะนี่ก็รู้สึก บ่สบายใจนะคะ ที่มาติดตามลิลลี่แล้วลิลลี่ก็ตามกลับไป แต่บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก การรับชมทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะเด้อขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้ลิลลี่ในทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ บ๊ายบาย